ทั้งหมดตอนนี้ 21 คนใครที่มีหนังสืออยู่กับตัวให้นำหนังสือขึ้นมานะคะ พร้อมกับเปิดไปหนังสือหน้าที่ 171 เรื่องแสงและตัวกลางของแสง อีกสักครู่หนึ่งนะคะ เราจะเริ่มเรียนกันนะคะ วันนี้เราจะเริ่มเรียนเรื่องใหม่กัน คือเรื่องแสงและตัวกลางของแสง เดี๋ยวรอสมาชิกเข้ามาเพิ่มอีกสักหน่อยเนาะใครที่เอามาแล้วก็เปิดไปรอเลยนะคะ เข้ามาเรื่อยๆนะคะ ยินดีต้อนรับสมาชิกนะคะ 25 คนแล้วตอนนี้ ใครที่มีหนังสือนะคะ เอาขึ้นมาเลยนะลูกนะ ใครที่มีหนังสือเปิดไปหน้า 171 แสงตัวกลางของแสงนะคะ ยินดีต้อนรับประพังกรนะคะ ตอนนี้สมาชิกทั้งหมด 29 คนแล้วนะคะ เวลา 10:12 นาที เดี๋ยวรออีกสักครู่ก่อนนะคะ ตอนนี้ สุภาพิษมาแล้วนะคะประพังกร อาชิรยา ชนาทิพย์ คณิสร ธนพล ชีเว่น นภิษมากันเยอะเลยนะคะ วันนี้นะคะ นักเรียนคนใดที่เข้ามาแล้วนะคะ ทวนอีกครั้งหนึ่งป.4 วันนี้นะคะ เราจะเรียนกันเรื่องใหม่แล้วนะคะ หลังจากที่เมื่อวานเราจบกันเรื่องแรงนะคะ แรงต่างๆ แล้วก็การเคลื่อนที่ต่างๆ วันนี้เราจะมาเริ่มเรียนเรื่องใหม่ เรื่องใหม่ที่เราจะเรียนวันนี้คือเรื่องที่คุณครูแชร์สไลด์อยู่เลยนะคะ คือเรื่องแสงและตัวกลางของแสงนะคะยินดีต้อนรับสุภาพิษทองคำด้วยนะคะ แสงและตัวกลางของแสงใครที่มีหนังสืออยู่นะคะ ให้นักเรียนนำหนังสือขึ้นมาเปิดไปหน้าที่ 171 รอเพื่อนๆเลยนะคะ ตอนนี้คุณครูกำลังรอนักเรียนอีกสัก 2-3 นาทีนะคะ เดี๋ยวรอเพื่อนๆเข้ามาเยอะกว่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยว เพื่อนเพิ่งเข้ามาเดี๋ยวจะถามอีกว่าหน้าไหนนะคะเรารอกันก่อนสักครู่ เช็คระบบเสียงชัดเจนไหมคะนักเรียนตอนนี้ได้ยินเสียงคุณหนูชัดเจนไหมคะ
ชัดเจนค่ะ
ชัดเจนค่ะ
นี่นะคะ ใครที่เปิดหนังสือแล้วสามารถเปิดไปอ่านไปดูเนื้อหาก่อนก็ได้นะลูกนะคะ ระหว่างรอเพื่อนนะคะ เราเปิดเนื้อหารออ่านรอก็ได้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันเรื่องแสงและตัวกลางของแสงนะคะ นักเรียนเปิดไปอ่านรอก็ได้นะคะ
หน้าไหนนะครับ เมื่อกี้เสียงมันเบา
หน้า 171 ค่ะ โอเคนะคะ คาดว่าน่าจะ พอแล้วแหละนะคะอ่ะ โอเคขออนุญาตเปิดกล้องนะคะ สวัสดีนักเรียนนะคะ ชั้นป.4 ทุกคนนะคะ ก็สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง วันนี้เจอกันอีกแล้วทุกวันพฤหัสกับวันศุกร์เจอกันกับคุณครูหนูนะคะ วิทยาศาสตร์ป.4 ซึ่งวันนี้คุณครูได้บอกไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วใช่ไหมคะ เมื่อวานเราจบเรื่องของอะไรคะ เมื่อวานเราทำอะไรกัน ใครได้เข้ามาบ้างเมื่อวาน
ทำแบบฝึกหัดค่ะ
ทำแบบฝึกหัดนะคะ แล้วก็เฉลยแบบฝึกหัดซึ่งมันจบแล้วนะคะ เรื่องของแรงและการเคลื่อนที่ใช่ไหมคะ วันนี้คุณหนูก็บอกแล้วว่า เมื่อวานก็บอกแล้วว่าวันนี้จะเริ่มเรียนเรื่องใหม่นะคะ ซึ่งเป็นเรื่องของแสงและตัวกลางของแสงนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะเริ่มเรียนพร้อมๆกันเลยนะคะ นักเรียนที่เข้ามาใหม่นะคะ เปิดหน้า171ไปดูนะคะ ตัวชี้วัดแสงและตัวกลางของแสงนะคะ เรียนเรื่องนี้นะคะ เมื่อเราเรียนเรื่องนี้นะคะ เราจะสามารถจำแนกนักเรียนเห็นไหมข้างล่างนะคะ เมื่อเราเรียนเรื่องนี้แล้วเราจะสามารถจำแนกวัตถุเป็นตัวกลางโปร่งใส ตัวกลางโปร่งแสง และวัตถุทึบแสงจากลักษณะการมองเห็นสิ่งต่างๆ ผ่านวัตถุนั้นเป็นเกณฑ์ได้นะคะ เมื่อเราเรียนเรื่องนี้แล้วเราจะสามารถจำแนกวัตถุเป็นตัวกลางโปร่งใส ตัวกลางโปร่งแสง และตัวกลางทึบแสงได้ วันนี้เราจะมาดูกันก่อนอื่นนะคะ ก่อนอื่นเราเปิดไปหน้าที่172ค่ะ172นะคะแล้วก็ฟังคุณครูหนูไปด้วยเนาะ เปิดหรือยังคะหน้า172
เปิดแล้วค่ะ
นะคะแล้วก็ฟังนะคะก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปดูตัวกลางของแสง
ค่ะ
เราต้องมารู้จักแสงก่อนว่าแสงคืออะไร ขออภัยนะคะแสงนะคะ ก่อนอื่นจะไปดูตัวกลางของแสงเราต้องรู้จักก่อนนะคะ นักเรียนเคยเห็นแสงในชีวิตประจำวันอยู่แล้วไม่ใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นแสงแดดนะคะ แสงจากจอทีวีนะคะ จากจอมือถือที่เรากำลังดูนี่นะคะ ก็เป็นแสงเหมือนกันนะคะ แสงคืออะไร แสงเป็นพลังงานรูปหนึ่งที่ช่วยให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆได้นะคะ ซึ่งแสงเนี่ยนะคะจะเกิดจาก สิ่งที่เรียกว่าแหล่งกำเนิดแสงนะคะ แสงเป็นพลังงานรูปหนึ่งทำให้เรามองเห็นได้ ส่วนใหญ่จะเกิดจากแหล่งกำเนิดแสงนะคะเราไปดูประเภทของแหล่งกำเนิดแสงกัน นะคะ แหล่งกำเนิดแสงเขาก็จะแบ่งได้เป็น2ประเภท อันนี้ไม่มีในหนังสือนะคะอันนี้คุณครูเพิ่มเติมให้ก่อนที่เราจะเรียนเรื่องตัวกลางนะคะ เราจะมาดู แสงและแหล่งกำเนิดแสงก่อนนะคะแหล่งกำเนิดแสงประเภทที่1ก็คือแหล่งกำเนิดแสงตามธรรมชาติชื่อมันบอกตรงตัวเลยนะคะว่าเป็นแหล่งกำเนิดแสงจากธรรมชาติได้จากธรรมชาติ เช่น แสงจากดวงอาทิตย์นะคะ แสงจากดวงดาว หรือแสงจากหิ่งห้อย หรือว่าแสงจาก แมงกะพรุนทะเลนะคะนักเรียนถ้าใครเคยดูสารคดีนะคะ มันจะมีแมงกะพรุนที่มันสามารถมีแสงได้นะคะ ที่มันอยู่ในทะเลนะคะ อันนี้คือแสงจากธรรมชาติ ก็คือแสงที่เกิดขึ้นเองโดยที่มนุษย์ไม่ต้องไปทำอะไรมันนะคะ มันมีอยู่แล้วนะคะ มันเกิดขึ้นมาตามธรรมชาตินะคะ แต่ที่เรา เคยเห็นนะคะแล้วที่มันสำคัญที่สุดที่เรารู้จักก็คือดวง อาทิตย์นะคะ ซึ่ง เราใช้ชีวิตประจำวันนะคะ เราใช้แสงจากดวงอาทิตย์เนี่ยนะคะ เป็นส่วนใหญ่ในตอนกลางวันนะคะ เราไม่จำเป็นต้องเปิดไฟก็ได้นะคะ เราใช้แสงจากดวงอาทิตย์นะคะ ดวงอาทิตย์เนี่ยก็จะอยู่ห่างจากโลกประมาณ 150 ล้านกิโลเมตรนะคะ แสงจะเดินทางประมาณ 300,000 กิโลเมตรต่อวินาทีนะคะ หรือว่า 1,080 ล้านกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ซึ่งสรุปว่าแสงสามารถเดินทางมาถึงโลกได้นะคะ ใช้เวลาเพียง 8 นาทีนะคะ อันนี้คือ นักวิทยาศาสตร์ได้สรุปไว้แล้วนะคะ ว่าแสงสามารถเดินทางจากดวงอาทิตย์เนี่ย มาถึงโลกนะคะ ใช้เวลาเพียง 8 นาทีเท่านั้นนะคะ อันนี้คือแหล่งกำเนิดแสงจากธรรมชาติประเภทที่ 1เมื่อมีแหล่งกำเนิดแสงจากธรรมชาติแล้วก็ต้องมีแหล่งกำเนิดแสงจาก มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ หรือว่าแหล่งกำเนิดแสงที่เป็นแหล่งกำเนิดแสงที่ประดิษฐ์ขึ้นมา เช่นอะไรบ้างนะคะ เช่นแสงไฟจากหลอดไฟฟ้านะคะ แสงจากแสงเทียน แสงจากตะเกียงนะคะ หรือว่าแสงจากกองไฟเป็นต้นนะคะ อันนี้เป็นแสงจาก แหล่งกำเนิดแสงประเภทมนุษย์ประดิษฐ์ขึ้นมานะคะ ทบทวนนะคะ แสงก็คือแหล่งพลังงานที่ทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆได้นะคะ โดยแสงจะเกิดจากแหล่งกำเนิดแสงซึ่งมี2ประเภท ก็คือ1แหล่งกำเนิดแสงจากธรรมชาตินะคะสำคัญที่สุดก็คือดวงอาทิตย์ที่เรารู้จักกันนะคะ และ2คือแหล่งกำเนิดแสงที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือเราจะใช้ในตอนกลางคืนซะส่วนใหญ่นะคะ เป็นแสงจากหลอดไฟหลอดไฟฟ้านะคะ แสงเทียนนะคะ ต่อมานะคะ แสงก็จะมีการเคลื่อนที่นะคะ แสงสามารถเคลื่อนที่ได้ทุกทิศทางนะคะ ไม่ว่าจะซ้ายขวาหน้าหลังไปทิศเหนือตะวันออกตะวันตกนะคะ แสงสามารถส่องไปถึงได้ทุกทิศทาง สามารถเคลื่อนที่ได้ทุกทิศทางนะคะ และเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงนะคะ รังสีของแสงจะเป็นเส้นตรงเสมอนะคะอย่างเช่นเวลาที่เราอยู่ในถ้ำนะคะ นักเรียนอาจจะเคยดูหนังนะคะ เวลาอยู่ในถ้ำเวลามีแสงส่องลงมานะคะ มันจะเป็นแสงที่เป็นลักษณะเส้นตรงนะคะ ไม่มีแบบ โค้งไม่มีแบบเส้นหยักเส้นอะไรนะคะ อันนี้คือลักษณะรังสีของแสงจะเป็นเส้นตรง และแสงจะเคลื่อนที่ออกจากแหล่งกำเนิดแสงได้ทุกทิศทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทิศเหนือทิศใต้นะคะ ทาง ข้างหน้าข้างหลังออกได้หมดเลยนะคะ วันนี้นะคะเราไปดูถ้าเราสังเกตรอบตัวเราในแต่ละวันเนี่ยนะคะ จะเห็นแสงเดินทางผ่านอะไรบ้างนะคะ เช่น ถ้าเราเงยหน้าขึ้นไปมองบนฟ้านะคะ เมื่อมีก้อนเมฆอยู่นะคะ เราก็จะเห็นแสงที่มันส่องผ่านเมฆใช่ไหมคะ หรือแสงที่ส่องผ่าน วัตถุต่างๆนะคะโอ้ยขอโทษนะคะ นะคะถ้าสังเกตนะคะ เราจะเรียกพวกนี้ว่าอะไรที่มันส่องผ่านต่างๆนะคะ เราจะเรียกว่ารังสีของแสงนะคะ ซึ่งจะเกิดจากแหล่งกำเนิดแสงทุกทิศทางนะคะ มันก็จะส่องรังสีของมันเนี่ยก็จะส่องสามารถส่องผ่านวัสดุได้นะคะ วัตถุต่างๆได้ สามารถส่องผ่านสิ่งนู้นสิ่งนี้ได้นะคะ วันนี้เราก็จะเลยต้องมาเรียนกันเรื่องตัวกลางของแสง ว่ามันคืออะไรนักเรียนที่เข้ามาใหม่นะคะ เปิดไปตัวกลางของแสงนะหน้า172เปิดยังลูก วันนี้เราจะมาดูกันแล้ว หลังจากที่เราเรียนเรื่องแสงกันแล้ว เรารู้แล้วว่าแสงคืออะไรนะคะ เคลื่อนที่ยังไง แล้วก็รังสีของแสงมันสามารถส่องผ่านวัตถุต่างๆได้ วันนี้เราจะมาดูวัตถุที่แสงส่องผ่านกันนะคะ ว่ามันคืออะไร วัตถุที่แสงส่องผ่านนะคะเราจะเรียกว่าตัวกลางของแสงนะคะ ซึ่งตัวกลางของแสงเนี่ยนะคะ แสงจะเดินทางเป็นแนวเส้นตรงใช่ไหมคะ ออกจากแหล่งกำเนิดแสงทุกทิศทาง แล้วก็จะเคลื่อนที่ผ่านอากาศ หรือเคลื่อนที่ผ่านสิ่งต่างๆ เราจะเรียกสิ่งเหล่านั้นว่าตัวกลางนะคะ เราจะสามารถแบ่งตัวกลางออกเป็น3ชนิดได้ดังนี้นะคะ ในหนังสือก็มีนะวันนี้เราจะมาดูตัวกลาง3ชนิดนี้ว่าคืออะไรนะคะ หน้า172โอเค พร้อมแล้วไปดูชนิดที่1ปิดไมค์ด้วยนะลูกนะ โอเคไปดูตัวกลางชนิดที่1ตัวกลางที่แสงสามารถส่องผ่านได้ชนิดที่1เราจะเรียกว่าตัวกลางโปร่งใสนะคะ ตัวกลางโปร่งใสเป็นตัวกลางที่ยอมให้แสง
คุณครูคะวันนี้มีแบบฝึกหัดไหมคะ
ไม่มีค่ะ ฟังนะคะ
ชิวๆเหรอครับ
ตั้งใจฟังแค่นั้นเลยชิวๆนะคะ ไม่มีแบบฝึกหัดนะคะ
นอนดูไหมครับนอนดู
นอนดูเลยนะคะ นอนฟังเลยนะคะตอนนี้เรามาถึงตัวกลางที่1ใช่ไหมคะ ตัวกลางที่1ก็คือตัวกลางโปร่งใส นะคะนักเรียนคำว่าโปร่งใส โปร่งใสนักเรียนคิดภาพเลยมันต้องใสแน่นอนนะคะคำว่าใสคือมันต้องใสมันต้องทะลุปุโปร่งมองเห็นแน่นอนนะคะ ตัวกลางโปร่งใสเป็นตัวกลางที่ยอมให้แสงเนี่ยผ่านได้ทั้งหมดเลย หรือเกือบจะทั้งหมดนะคะอย่างเป็นระเบียบนะคะ เหมือนอันนี้นะคะ อันนี้การทดลองก็คือเขาเอาไฟฉายส่องผ่านกับ วัสดุที่มันเป็นตัวกลางโปร่งใส นะคะ สามารถมองเห็นวัตถุอีกชนิดหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งได้อย่างชัดเจนนะคะเช่นกระจกใส หรือที่เรามองทุกวันนี้มองวัสดุต่างๆนะคะ เรามองผ่านอากาศนะคะ เรามองผ่านอากาศนะคะ เราก็สามารถมองเห็นวัสดุต่างๆได้ชัดเจนนะคะ หรือว่าจะเป็นพวกแก้วใสนะคะ ขวดโหลใส น้ำหรือว่าจะเป็นกระดาษ ใสๆก็ได้นะคะ อันนี้เราจะเรียกว่าตัวกลางโปร่งใส คือตัวกลางที่ยอมให้แสงส่องผ่านทั้งหมด นะคะ และสามารถมองเห็นวัสดุอีกฝั่งหนึ่งได้ชัดเจนนะคะ เช่นเวลาที่เราเอา กระจกใสเวลาที่เราเห็นแบบ เวลาที่เราไปร้าน กาแฟหรือร้านอะไรก็ตามที่เราไปนั่งที่มันมีกระจกใสใช่ไหมคะ เราก็จะสามารถมองออกไปข้างนอกได้อย่างชัดเจนนะคะ อันนี้คือตัวกลางโปร่งใสนะคะอันนักเรียนคำว่าใสนักเรียนคิดเลยว่ามันต้องใสมันต้อง เขาเรียกว่าอะไร มองทะลุปุโปร่งแน่นอนนะคะ อันนี้คือตัวกลางโปร่งใส นะคะ ตัวอย่างตัวกลางโปร่งใสนะคะ อย่างเช่น แก้วน้ำนะคะ แก้วน้ำใสๆนะคะ เวลาที่เราใส่น้ำไปนะคะเวลาที่เรายังไม่ใส่น้ำก็ได้นะคะ เราก็เอาแก้วขึ้นมาใช่ไหมคะ แล้วเราก็ลองมองผ่านแก้วดู มันก็จะสามารถเห็นวัสดุ ต่างๆ ได้อย่างชัดเจนนะคะ วัสดุอีกฝั่งหนึ่งที่เรามองเนี่ยชัดเจนนะคะ เรียกว่าตัวกลางโปร่งใส นะคะ น้ำก็เหมือนกันนะคะ น้ำก็เป็นตัวกลางโปร่งใสเหมือนกันนะคะ แต่ต้องเป็นน้ำที่ใสนะคะ ลูกไม่ใช่น้ำแบบขุ่นๆแบบไปดำน้ำขุ่นๆแล้วมองไม่เห็นอะไรนะคะ ไม่ใช่นะคะ ก็เป็น น้ำนะคะ น้ำก็เป็นตัวกลางโปร่งใสนะคะ หรือจะเป็นนี่แบบนี้กระจกนะคะ กระจกใสแบบนี้นะคะ นี่นะคะ นะคะ อันนี้คือกระจกใสนะคะ เวลาที่เราไปร้านต่างๆ อาจจะเคยเห็นนะคะ เราก็จะมองผ่านกระจกใสได้นะคะ เพราะว่ามันคือตัวกลางโปร่งใสนั่นเองนะคะผ่านไปแล้วประเภทที่หนึ่งคือตัวกลางโปร่งใส นะคะตัวกลางโปร่งใสที่นักเรียนรู้จักในชีวิตประจำวัน เช่นอะไรบ้าง มีใครตอบคุณครูได้บ้างใครเคยแบบ ใครรู้จักตัวกลางโปร่งใสในชีวิตประจำวันมีอะไรบ้าง นอกเหนือจากนี้นักเรียนคิดว่ามีอะไรอีกลูก นอกเหนือจากแก้วน้ำกระจก นักเรียนคิดว่ามีอะไรอีกคะตัวกลางโปร่งใส ที่นักเรียนเคยแบบว่าเคยลองแบบ เอาไปส่องแล้วมันใสแบบอะไรเงี้ย ไหนมีใครใส่แว่นไหมป.4 มีใครใส่แว่นไหม
ผมครับ
แว่นตา แว่นตาแว่นสายตาเป็นตัวกลางโปร่งใสไหมลูก
ครับ
เป็นค่ะ
เป็นใช่ไหมคะแว่นสายตาก็เป็นตัวกลางโปร่งใส หรือว่าจะเป็นแผ่นหน้าปกรายงานที่มันเป็นใสๆนะคะ ก็คือตัวกลางโปร่งใสเหมือนกัน เราสามารถมองนะคะ ทะลุไปได้นะคะ อีกฝั่งหนึ่งมองเห็นสิ่งของอีกฝั่งหนึ่งได้ชัดเจนนะคะ เรียกว่าตัวกลางโปร่งใส อะไรอีก อะไรอีกลูก อะไรอีก
เทปใสค่ะ
อะไรนะ
เทปใสค่ะ
เทปใสใช่ไหมคะเทปใสก็ได้นะคะเป็นตัวกลางโปร่งใสเหมือนกันนะคะเราสามารถมองเห็นวัสดุอีกฝั่งหนึ่งได้นะคะถ้ามีเทปใสมากั้นใช่ไหมคะ
พลาสติกครับ
พลาสติกใสๆใช่ไหมลูกก็เป็นตัวกลางโปร่งใสเหมือนกันเก่งมากเลยนะคะนี่คือตัวกลางโปร่งใสอย่างที่หนึ่งนะคะต่อไปค่ะ อย่างที่สองนะคะอย่างที่สองคือตัวกลางโปร่งแสงนะคะตัวกลางโปร่งแสงเป็นตัวกลางที่ยอมให้แสงผ่านได้บ้างนะคะผ่านได้แต่ไม่เยอะมากนะคะเมื่อกี้ผ่านได้หมดเลยแต่นี่คือผ่านได้แต่ว่าไม่เยอะมากนะคะทำให้การมองเห็นวัสดุด้านตรงข้ามเนี่ยอาจจะไม่ชัดเจนมากเช่น กระดาษไขนะคะกระจกฝ้าหมอกหรือว่าแผ่นฟิล์มกรองแสงแผ่นพลาสติกขุด เป็นต้นนะคะอันนี้คือตัวกลางโปร่งแสงก็คือแสงผ่านได้นิดหน่อยนะคะเราจึงสามารถมองเห็นสิ่งที่อยู่ตรงข้ามกับอีกฝั่งหนึ่งอ่ะไม่ค่อยชัดนะคะเพราะว่าแสงมันผ่านได้แค่ ไม่เยอะนะคะอย่างในการทดลองนี้นะคะเขาทดลองเอาไฟฉายส่องผ่านตัวกลางโปร่งแสงนะคะแล้วก็จะมองเห็นวัสดุอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยนะคะไม่ค่อยชัดมากจะเกิดเงาเงานะคะเราจะเรียกว่าเงามัวนะคะอันนี้คือตัวกลางโปร่งแสงเราไปดู ตัวอย่างตัวกลางโปร่งแสงนะคะเช่นกระดาษไขนะคะกระดาษไขนักเรียนเห็นไหมลูก มันจะเป็นกระดาษแต่ว่ามันจะเป็นบางมากๆนะคะกระดาษไขกระดาษแบบแผ่นแบบบางๆนะคะส่วนใหญ่จะเอามาแบบ ห่อมารองอาหารต่างๆนะคะมันก็จะเห็นไหมคะเราสามารถมองเห็นได้วัสดุอีกฝั่งหนึ่งได้นะคะแต่ว่าไม่ชัดเจนนะคะอาจจะมัวๆนะคะอันนี้คือกระดาษไขนะคะและต่อไปอันนี้คือกระจกฝ้า กระจกฝ้าก็คือกระจกที่เอามาติดนะคะไว้สำหรับนักเรียนอาจจะเคยไปเวลาเราไปปั๊ม แล้วมันจะมีห้องน้ำคนพิการเคยเห็นไหมลูก เคยเห็นห้องน้ำคนพิการไหมคะเขาใช้กระจกแบบนี้ไหมคะ
เคยค่ะ ครับ
ใช่ค่ะ
มันจะเป็นกระจกเขาเรียกว่ากระจกฝ้านะคะไว้สำหรับแบบว่า ติดห้องที่ เขาเรียกว่าอะไร บางทีเนี่ยนะคะต้องการความเป็นส่วนตัวนะคะไม่ต้องการให้แบบว่าให้คนเห็นมากอะไรเงี้ยคือเราก็ ติดกระจกฝ้าเอาไว้นะคะเวลาเรามองไปเนี่ยเราก็จะไม่ค่อยเห็นของข้างในเท่าไหร่มันจะเห็นแบบเป็นเงามัวๆนะคะเขาจะเอามาใช้กับห้องน้ำคนพิการนะคะเพราะว่าห้องน้ำคนพิการเนี่ยมันจะล็อกไม่ได้ มันจะล็อกไม่ได้เพื่อป้องกันเวลาแบบคนแก่ล้มข้างในหรือว่าคนพิการแบบล้มข้างในห้องน้ำนั้นน่ะเขาจะได้มองเห็นเงามัวๆนี่ได้นะคะแล้วเขาก็จะได้เข้าไปช่วยเหลือแบบทันท่วงทีนะคะอันนี้คือ
มีปุ่มอยู่ข้างในค่ะ
ใช่นะคะมันก็จะเราก็จะเห็นคนเห็นเงาคนอยู่ข้างในใช่ไหมลูก เราก็จะเห็นแบบเงาเงาแต่ว่าไม่เห็นแบบชัดเจนใช่ไหมคะเราก็จะรู้ว่าแบบเขากำลังทำอะไรอยู่นะคะเวลาเขาที่เขาแบบว่าล้มนะคะหรือว่าเขา
คุณหนูครับ แล้วถ้ามันแบบเป็นแบบล็อกอะครับ
มันไม่มีมันแล้วแต่นะคะเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะไม่ค่อยล็อกกัน ห้องน้ำคนพิการเขาจะไม่ค่อยล็อกเพราะว่าคนพิการส่วนใหญ่เขาคนพิการหรือผู้สูงอายุเนี่ยเขาจะช่วยเหลือตัวเองไม่ค่อยได้ใช่ไหมคะถ้าเกิดเขาเป็นอะไรมานะคะเขาก็จะมีคนไปช่วยได้นะคะอย่างทันท่วงทีผ่านกระจกอันนี้แหละกระจกฝ้านี่แหละคนข้างนอกก็จะเห็นว่าข้างในกำลังลุกกำลังยืนกำลังนั่งนะคะแต่ว่าไม่เห็นแบบ ทะลุปูโป่งขนาดนั้นใช่ไหมคะถ้าเห็นทะลุปูโป่งขนาดนั้นมันก็จะแบบ <laughs> มันก็จะโป๊ใช่ไหมลูกเขาก็เลยเอากระจกฝ้านี่แหละทำนะคะเป็นอันนี้เขาเรียกว่ากระจกฝ้านะคะคือ เป็นกระจกที่ไม่ใสมากนะคะมองเห็นข้างในแค่เป็นรูปร่างเป็นมัวมัวแค่นั้นเองนะคะ ต่อไปค่ะหมอกอันนี้คือหมอกนะคะเวลาที่เราขับรถไปแล้วเราเจอหมอกนะคะเราก็จะมองเห็นทัศนียภาพที่มันแบบ มัวมัวใช่ไหมคะอันนี้ก็คือตัวกลางโปร่งแสงเหมือนกันก็คือยังสามารถมองเห็นได้อยู่แต่ว่ามันก็แบบมัวมัวนะคะก็คือตัวกลางโปร่งแสงนะคะหรือจะเป็น พลาสติกกล่องพลาสติกที่มันเป็นแบบขุ่นๆนะคะเวลาที่เราใส่ของที่เราไม่อยากให้แบบว่าไม่อยากให้คนเห็นมากว่ามันมีอะไรนะคะเราก็สามารถ นำกล่องพลาสติกแบบนี้มาใส่นะคะเราก็จะเห็นแค่ว่ามันเป็นรูปร่างรูปทรงแต่ไม่รู้ว่ามันแบบชัดเจนนะคะอันนี้คือกล่องพลาสติกแบบขุ่นๆก็เป็นตัวกลางโปร่งแสงเหมือนกันนะคะตัวกลางโปร่งใส คือแสงผ่านได้หมดเลยใส วาววับมองเห็นทุกอย่างตัวกลางโปร่งแสงก็คือแสงผ่านได้เป็นบางส่วนนะคะอาจจะมัวมัวมองไม่ค่อยเห็นนะคะและสุดท้ายนะคะคือ ตัวกลางทึบแสงนะคะคำว่าทึบแสงก็คือมองไม่เห็นเลยนะคะมันทึบมากนะคะเป็นตัวกลางที่ไม่ยอมให้แสงผ่านทะลุผ่านได้เลยนะคะแต่จะสะท้อน ได้บางชนิดนะคะหรือว่าดูดกลืนแสงได้นะคะเช่นไม้นะคะเหล็กกระเบื้องสมุด กระจกเงานะคะกระดาษแข็งแผ่นผนังปูนแผ่นเหล็กก้อนหินเป็นต้นนะคะพวกนี้นะคะแสงจะผ่านไม่ได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเอามากั้นนะคะเอามากั้นนะคะเราก็จะไม่สามารถมองเห็นวัตถุอีกฝั่งหนึ่งได้นะคะเพราะว่ามันเป็นตัวกลางทึบแสงนะคะแสงมันก็จะสะท้อนกลับหมดเลยมองไม่เห็นวัตถุที่อยู่ข้างหลังเลยนะคะ และวัตถุนั้นนะคะก็จะเกิดเป็นเงาเกิดขึ้นเงาสีดำๆอย่างเช่นเวลาที่ดวงอาทิตย์ส่องมาหาเราส่องมาหาตัวเราเราเป็นมนุษย์นะคะมนุษย์เป็นวัตถุอะไรลูกเป็นตัวกลางอะไรคะ นักเรียนคิดว่าเป็นตัวกลาง
ตัวกลาง
ทึบแสงครับทึบ
ตัวกลางตัว
กลาง
แสง
เป็นตัวกลาง
แสง
ทึบแสงค่ะ
ทึบแสงใช่ไหมคะ มนุษย์เป็นตัวกลางทึบแสงเวลาแสงส่องผ่านเราใช่ไหมคะมันก็ส่องผ่านไม่ได้นะคะทำให้เกิดเงาเกิดขึ้นเงาสีดำๆใหญ่ๆใช่ไหมคะเขาจะเรียกว่าเงามืด
เงา
คุณครูครับ
นะคะเกิดจากตัวกลางทึบแสงนั่นเองครับผม
มีคนแชทครับ
นักเรียนไม่แชทเล่นนะคะ ตั้งใจเรียนด้วยลูก เดี๋ยวจะมีเก็บคะแนนด้วยนะคะ อันนี้นะคะ แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้นะคะ อันนี้ตั้งใจเรียนก่อนนะลูกนะ
เป็นลาย worksheet เหรอคะ
ใช่ แต่ยังไม่ได้เก็บตอนนี้นะคะตัวกลางทึบแสงก็คือแสงไม่ยอมให้ผ่านเลยนะคะ ทะลุผ่านไม่ได้เลยนะคะทำให้เกิดเงาเกิดขึ้นนะคะ อย่างเช่นเวลาที่มนุษย์นะคะ ไปเดินอยู่ตาม ถนนนะคะ แล้วเกิดเงาเกิดขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือเกิดจาก การที่แสงมันไม่ผ่านตัวเรานะคะ เราไม่ใช่อากาศนะคะ เราไม่ใช่กระจกนะคะ แสงมันเลยผ่านไปไม่ได้นะคะทำให้เกิดเงาเกิดขึ้นสำหรับวัตถุทึบแสงนะคะ เราจะเรียกเงาแบบนี้ว่าเงามืดนั่นเองนะคะวัตถุทึบแสงอย่างเช่น กล่องกระดาษนะคะ กล่องกระดาษกล่อง อะไรต่างๆนะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะ เวลาที่เราจุดเทียนใช่ไหมลูก เวลาที่เราจุดเทียนแล้วเราเอาของมากั้นเอาไว้นะคะ เด็กที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งก็จะไม่เห็นว่า มันมีเปลวเทียนอยู่นะคะ อันนี้ก็คือวัตถุทึบแสงนั่นเอง นะคะ หรือการทดลองก็คือเขาใช้ไฟฉาย ส่องผ่านกระดาษ นะคะ ส่องผ่านกระดาษก็ไม่สามารถส่องไปได้ แสงมันก็สะท้อนกลับมาฝั่งทางนี้คืน อีกฝั่งหนึ่งจะไม่เห็นแสงของมันเลยนะคะ อันนี้คือวัตถุ ทึบแสงนะคะ แสงไม่สามารถส่องผ่านได้นั่นเอง ทบทวน
หนูครับ
ตัวกลางครับผม
ไอตรงที่เขาเอาไปฉายส่องมันคือสแตน มันคือ
มันคือ เขาเรียกว่าอะไรฟอยล์
ฟอยล์อ๋อ
กระดาษฟอยล์ กระดาษฟอยล์ ฟอยล์ที่เอาไว้ห่อปลาอะไร
ไปที่หออาหารใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เวลาที่เขาเอาแสงเข้าไปส่องเนี่ยนะคะ มันเป็นวัตถุทึบแสงแต่มันสามารถสะท้อนกลับคืนได้นะคะ วัตถุทึบแสงเนี่ยนะคะ จะมองไม่เห็นอีกฝั่งหนึ่งแต่มันสามารถสะท้อนได้นะคะ บางอย่างสามารถสะท้อนกลับมาอีกฝั่งหนึ่งได้นะคะ ทบทวนนะคะ ตัวกลางมีอยู่3ชนิดก็คือ1ตัวกลางโปร่งอะไรลูก
โปร่งใสครับ
ตัวกลางโปร่งใสค่ะ
ใสเช่นน้ำใช่ไหมคะกระจก อากาศนะคะ2ตัวกลางโปร่ง
ตัวกลางโปร่งแสงค่ะ
โปร่งใส
แสงนะคะ ตัวกลางโปร่งแสงก็จะเห็นว่า
การทึบแสง
ตัวกลางโปร่งแสงมัวๆนะคะ และสุดท้ายคือตัวกลางทึบแสงก็จะมองไม่เห็นเลยนะคะ มันจะทึบไปหมดเลยนะคะ สรุปก็คือ เมื่อแสงเคลื่อนที่ผ่านตัวกลางนะคะ ที่โปร่งแสง
คุณครูเพื่อนพิมพ์อะไรอ่ะครู
นักเรียนคะไม่พิมพ์เล่นนะลูก ไม่เอาลูกไม่เอาไม่พิมพ์ไม่พิมพ์ ตั้งใจเรียนก่อนลูกใจเย็นใจเย็น วันนี้ก็จะออกก่อนเหมือนเดิมแหละนะคะ ไม่มีการบ้านไม่มีงานนะคะ เดี๋ยวจะให้ออกนักเรียนจะออกแล้วเดี๋ยวให้นักเรียนไปพักผ่อนนะคะ เดี๋ยวฟังสรุปก่อนนะคะอ่ะสรุปก็คือเมื่อแสงนะคะ เคลื่อนที่ผ่านตัวกลางต่างๆนะคะ เราจะเป็นตัวกลางโปร่งแสงและตัวกลางทึบแสงจะเกิดเงาขึ้นมา
ข้างหลัง
นะคะ ซึ่งตัวกลางทึบแสงนะคะ เราจะเรียกว่าเงามืด เช่นเวลาที่มนุษย์ไปอยู่ตรงกลาง ถนนแล้วมีแสงส่องมานะคะ เราจะเป็นเงามืดนะเป็นเงามืดๆมองไม่เห็นเลยทึบๆเลยนะคะ จะเกิดจากวัตถุทึบแสง นะคะและเงาของแสงที่เกิดจากวัตถุโปร่งแสงเราจะเรียกว่าเงามัวนะคะ มันจะมีเงาสองอย่างคือเงามืดกับเงามัวนะคะ ซึ่งเราจะได้เรียนไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็รู้แค่ว่าถ้ามันทึบแสง ถ้ามันเป็นวัตถุทึบแสง มันจะเป็นเงามืดนะคะ มองไม่เห็นอะไรเลยนะคะ เช่นมนุษย์เป็นวัตถุทึบแสงนะคะ เวลาโดนแสงมาเราก็จะเกิดเป็นเงามืดๆเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีเงามัวนะคะ เงามัวเกิดจากวัตถุที่มันโปร่ง
ใต้
นะคะอ่ะและนะคะเมื่อเรามองเห็นสิ่งต่างๆ โดยมีวัตถุมากั้นนะคะ จะทำให้ลักษณะการเห็น เป็นต่างกันนะคะ เราก็เลยมาจำแนกได้ว่าการมองเห็นวัตถุนะคะ เราสามารถมองเห็นผ่านตัวกลางได้ 3 ชนิดนี้นะคะ
ด้านซ้าย
คือตัวกลาง
ความหมายไหม
โปร่งแสงโปร่งใสนะคะ ตัวกลางโปร่งใส ทำให้มองวัตถุได้ชัดเจน ตัวกลางโปร่งแสง มองวัตถุได้ไม่ชัดเจน แต่ก็ยังมองเห็นอยู่นะ โปร่งใสมองเห็นชัดเจน โปร่งแสงไม่ชัดเจนแต่ยังเห็นอยู่ แต่ทึบแสงมองไม่เห็นเลยนะคะ จึงนะคะ บางทีนะคะเขาเอาเหตุผลนี้นะคะ เอาการที่มันเป็นแบบนี้นะคะ มาสามารถมาประดิษฐ์ของเล่นของใช้ได้นะคะ หรือว่าทำเป็นหุ่นนะคะ หุ่นเงาได้นะคะ หุ่นเงาหนังตะลุงแบบนี้เขาก็เอาความรู้จากเรื่องนี้นะคะ มาใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ เช่นหุ่นเงานะคะ หนังตะลุงเป็นต้นนะคะอ่ะ จบแล้วสำหรับเรื่องตัวกลางนะคะ แสงและตัวกลางนะคะ อาทิตย์หน้าเราจะมาเรียนเรื่องการหักเหของแสงกันนะคะวันนี้
จบแล้วเหรอครับ
เย้
แค่นี้แหละไม่เยอะเลยนะคะ ก็ฝากนักเรียนไปทบทวนนะคะ ไปหรือว่ากลับไปบ้านนะคะ ไปลองหา ตัวกลางดูนะคะแล้วก็ดูว่ามันคือตัวกลางแบบไหนนะคะ เป็นตัวกลางโปร่งใส เป็นตัวกลางโปร่งแสงหรือว่าทึบแสงนะคะ
ออกได้เลยไหมครับ
ออกได้เลยนะคะ
น่าจะได้เรียนวิทย์ทุกวันนะ
ชิวๆลูกวันนี้
ครับออกแล้วครับ
นะคะอ่ะ
ถ้าเรียนวิทย์ทุกวันน่าจะดีนะครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
ขอบคุณค่ะคุณคร
ครับ
ู
ขอบคุณ
นะคะ
ขอบคุณค่ะคุณคร
ออก จาก
ู
นะคะ
ครับ ครับคุณครู
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับคุณครู
เจอกันนะคะวันอาทิตย์หน้านะคะ
คุณครับคุณครู
ค่ะ
พฤหัสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะคุณครู
สวีดัสสวัส
สวัสดีค่ะ
ดีครับคุณครู Adios Adios.
นะคะ ใครที่ยังอยู่นะคะ นักเรียนก็ไปลองทำการทดลองก็ได้นะคะ หน้า172นะคะ ถ้าที่บ้านมีอุปกรณ์นะคะ ลองทำดูเล่นๆก็ได้นะคะ ใครที่ยังอยู่นะลูกนะ อย่าลืมกลับไปทบทวนนะคะ เรื่องแสงและตัวกลางของแสงด้วย อาทิตย์หน้าเราจะมาเจอกันเรื่องอะไรเมื่อกี้บอกไป การหักเหของแสงนะคะ อาทิตย์หน้านะคะสำหรับนักเรียนที่ยังอยู่นะลูกนะ
ตัวกลางของแสง
วันนี้ก็จบแค่นี้นะคะ ก็ขอบคุณนักเรียนที่ตั้งใจเรียนทุกคนเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ โอ้ย